สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเดินทาง เพื่อสำรวจหลักธรรมอันเป็นหัวใจสำคัญประการหนึ่งของพระพุทธศาสนา นั่นคือ พรหมวิหารสี่ หรือคุณธรรมที่ช่วยสร้างโลกภายในและภายนอกของเรา ให้เต็มเปี่ยมด้วยความรัก ความเมตตา และความสงบสุขอย่างยั่งยืน พรหมวิหารสี่ไม่ใช่เพียงแค่หลักปฏิบัติ แต่เป็นรากฐานของการพัฒนาจิตใจที่นำพาเราไปสู่ความเบิกบาน และสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงหลักธรรมทั้งสี่ประการ ได้แก่ เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา พร้อมทั้งทำความเข้าใจถึงวิธีการน้อมนำหลักธรรมเหล่านี้ มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ในทางพระพุทธศาสนา พรหมวิหารสี่ได้รับการกล่าวถึงว่าเป็นเครื่องอยู่ของพรหม อันหมายถึงธรรมะที่ทำให้ผู้ปฏิบัติมีจิตใจสูงส่ง บริสุทธิ์ และเปี่ยมด้วยคุณงามความดีเสมือนพรหม ซึ่งเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ด้วยเมตตาเป็นพื้นฐาน คุณธรรมเหล่านี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การปฏิบัติในวัด หรือสำหรับนักบวชเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่พุทธองค์ทรงสอนให้มนุษย์ทุกคนสามารถฝึกฝนและพัฒนาได้ เพื่อยกระดับจิตใจตนเองให้พ้นจากความทุกข์ สร้างความสุขที่แท้จริง และขยายความปรารถนาดีไปสู่ผู้อื่นได้อย่างไม่มีจำกัด การฝึกฝนพรหมวิหารสี่เริ่มต้นจากภายในจิตใจของเราเอง เมื่อจิตใจของเราสงบ เยือกเย็นและเต็มไปด้วยเมตตา ความดีงามเหล่านี้จะส่งผลออกมายังภายนอก ทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น สร้างบรรยากาศที่อบอุ่น ปลอดภัย และนำไปสู่การอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติสุข เมตตา ความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข เรามาเริ่มต้นกันที่ประการแรกคือ เมตตา เมตตาคือความปรารถนาดี ความเป็นมิตร ความต้องการให้ผู้อื่นเป็นสุข ปราศจากความทุกข์ ความโกรธแค้น หรือความเกลียดชังใดๆ เมตตาไม่ใช่เพียงแค่อารมณ์ชั่วครู่ แต่เป็นสภาวะจิตที่มั่นคงและแผ่ซ่านไปทั่ว เมตตาเปรียบเสมือนน้ำอมฤตที่ดับไฟแห่งความขัดแย้ง และหล่อเลี้ยงความสัมพันธ์ให้เจริญงอกงาม การฝึกเมตตาเริ่มต้นจากการแผ่เมตตาให้กับตนเอง เพราะหากเราไม่สามารถเมตตาตนเองได้ การจะเมตตาผู้อื่นอย่างแท้จริงก็เป็นไปได้ยาก การแผ่เมตตาให้ตนเองคือการยอมรับตนเองในแบบที่เราเป็น ให้อภัยในความผิดพลาด และปรารถนาให้ตนเองพ้นจากความทุกข์ มีความสุข จากนั้นจึงค่อยๆขยายขอบเขตของเมตตาออกไปสู่บุคคลใกล้ชิด เช่น บิดา มารดา ญาติสนิท มิตรสหาย ไปจนถึงบุคคลทั่วไปที่เราพบเจอ และในที่สุดก็แผ่เมตตาไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายโดยไม่มีประมาณ การฝึกเมตตาอยู่เสมอ จะช่วยลดความขุ่นเคืองใจ ความอิจฉาริษยา และความรู้สึกด้านลบอื่น ๆ ที่อาจเกิดขึ้นในจิตใจของเราได้ ทำให้เรามีใจที่เปิดกว้าง พร้อมที่จะเข้าใจและให้อภัยผู้อื่น เมตตาจึงเป็นรากฐานสำคัญที่ช่วยบ่มเพาะความธรรมอื่น ๆ ให้เติบโตขึ้น กรุณา ความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ต่อมาคือกรุณานะครับ กรุณาคือความสงสาร ความเห็นอกเห็นใจในความทุกข์ยากของผู้อื่น และมีความปรารถนาที่จะช่วยให้ผู้นั้นพ้นจากความทุกข์เหล่านั้น กรุณาแตกต่างจากเมตตาตรงที่ เมตตาคือความปรารถนาให้มีความสุข แต่กรุณาคือปรารถนาให้พ้นจากความทุกข์ กรุณาเป็นพลังที่ผลักดันให้เราลงมือกระทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้อื่น การฝึกกรุณาเริ่มต้นจากการสังเกต และรับรู้ถึงความทุกข์ยากของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ทางกาย หรือความทุกข์ทางใจ เมื่อเราเห็นอกเห็นใจในความทุกข์ของเขา เราก็จะเกิดแรงบันดาลใจที่จะยื่นมือเข้าช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นการให้คำแนะนำ ให้กำลังใจ ให้ความช่วยเหลือทางวัตถุ หรือแม้แต่การรับฟังด้วยความเข้าใจ ตัวอย่างเช่นเราเห็นคนที่กำลังประสบความลำบาก เราไม่ได้เพียงแค่รู้สึกสงสาร แต่เราพยายามที่จะหาวิธีช่วยเหลือเขาให้พ้นจากความทุกข์นั้น กรุณาจึงไม่ใช่แค่เพียงความรู้สึก แต่เป็นการแสดงออกถึงความเมตตาในเชิงปฏิบัติ การมีกรุณาในใจจะช่วยให้เราเป็นผู้ที่พร้อมที่จะแบ่งปัน ไม่เพิกเฉยต่อความทุกข์ของผู้อื่น และเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์สังคมที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มุทิตา ความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี ประการที่สามคือมุทิตา มุทิตาคือความยินดีหรือความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี มีความสุขหรือประสบความสำเร็จ มุทิตาเป็นคุณธรรมที่ช่วยขจัดความอิจฉาริษยาออกจากจิตใจของเรา เมื่อเราเห็นผู้อื่นได้รับสิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเป็นลาภ ยศ สรรเสริญ สุข หรือความก้าวหน้าในชีวิต เราจะรู้สึกยินดีไปกับเขาอย่างแท้จริง ไม่มีความขุ่นเคืองใจหรือความรู้สึกด้อยค่าเกิดขึ้นในใจของเรา มุทิตาช่วยให้เรามองโลกในแง่บวกมากขึ้น และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น เพราะเมื่อเรายินดีกับความสำเร็จของผู้อื่น เราก็จะได้รับความรู้สึกดีๆ กลับคืนมา และสร้างบรรยากาศแห่งความปรารถนาดีต่อกันในสังคม การฝึกมุทิตาจึงเป็นการพัฒนาจิตใจให้มีความกว้างขวาง ปราศจากอคติ และพร้อมที่จะชื่นชมความสำเร็จของผู้อื่น โดยไม่มีเงื่อนไข ในทางตรงกันข้าม หากเราปราศจากมุทิตา เราอาจจะรู้สึกอิจฉาหรือไม่พอใจเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดี ซึ่งจะนำมาซึ่งความทุกข์ในใจของเราเอง และทำลายความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น มุทิตาจึงเหมือนแสงสว่างที่ช่วยขจัดความมืดมิดของความอิจฉาริษยา และทำให้จิตใจของเราเบิกบานอยู่เสมอ และประการสุดท้ายคืออุเบกขา อุเบกขาคือการวางใจเป็นกลาง การวางเฉยอย่างมีปัญญาไม่ยินดียินร้ายต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์ ลาภหรือเสื่อมลาภ ยศหรือเสื่อมยศ สรรเสริญหรือนินทา อุเบกขาไม่ใช่การเพิกเฉย ไม่แยแส หรือความไม่สนใจในสิ่งต่างๆ แต่เป็นการมองเห็นตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นและรักษาสมดุลของจิตใจไว้ได้ การฝึกอุเบกขาเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการใช้ชีวิต เพราะชีวิตของเราเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและการเปลี่ยนแปลง หากเรายึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป เมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงไป เราก็จะประสบกับความทุกข์ การมีอุเบกขาจะช่วยให้เราสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างสงบเยือกเย็น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่ดีหรือร้าย เราก็สามารถรักษาสมดุลของจิตใจไว้ได้เช่นกัน อุเบกขาไม่ได้หมายความว่าเราไม่ควรช่วยเหลือผู้อื่น หรือไม่ควรแสดงความเมตตากรุณา แต่หมายถึงการที่เราเข้าใจว่าบางสิ่งบางอย่างอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา และการที่เรายึดติดกับผลลัพธ์มากเกินไปอาจนำมาซึ่งความทุกข์ได้ อุเบกขาช่วยให้เราสามารถวางใจเป็นกลางได้อย่างแท้จริง โดยยังคงไว้ซึ่งเมตตา กรุณา และมุทิตาต่อสรรพสิ่ง ตัวอย่างเช่น เมื่อเราได้ให้ความช่วยเหลือผู้อื่นอย่างเต็มที่แล้ว แต่ผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง การมีอุเบกขาจะช่วยให้เราไม่ยึดติดกับผลลัพธ์นั้น ไม่รู้สึกผิดหวังหรือท้อแท้ แต่เข้าใจว่าทุกสิ่งมีเหตุปัจจัยของมัน และเราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดแล้ว อุเบกขาจึงเป็นดุจเกราะป้องกันจิตใจให้พ้นจากความหวั่นไหว และทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้อย่างสงบสุขในทุกสถานการณ์ การประยุกต์ใช้พรหมวิหารสี่ในชีวิตประจำวัน ท่านผู้ฟังครับ พรหมวิหารสี่ไม่ใช่หลักธรรมที่ยากเกินกว่าที่เราจะเข้าถึงได้ แต่เป็นสิ่งที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ตลอดเวลา เริ่มต้นจากการฝึกฝนทีละน้อยและสม่ำเสมอ ในความสัมพันธ์ส่วนตัว การมีเมตตาต่อคนรักในยามที่เขาอ่อนแอ กรุณาที่จะช่วยเหลือเมื่อเขาเดือดร้อน มุทิตาเมื่อเขาประสบความสำเร็จ และอุเบกขาเมื่อมีเรื่องไม่เข้าใจกัน เพื่อให้ความสัมพันธ์ยังคงยืนยาวและมั่นคง ในการทำงาน การมีเมตตาต่อเพื่อนร่วมงาน กรุณาที่จะแบ่งเบาภาระเมื่อเขามีงานมาก มุทิตาเมื่อเพื่อนร่วมงานได้รับการเลื่อนตำแหน่ง และอุเบกขาเมื่อต้องเผชิญกับความกดดันหรือผลลัพธ์ที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ในสังคม การแผ่เมตตาให้เพื่อนมนุษย์ทุกคน กรุณาที่จะช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส มุทิตาเมื่อเห็นสังคมเกิดความสงบสุข และอุเบกขาเมื่อพบเห็นสิ่งที่ไม่สามารถแก้ไขได้ในทันที การฝึกฝนพรหมวิหารสี่อย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้จิตใจของเราเติบโต เข้มแข็งและเปี่ยมไปด้วยพลังบวก เราจะกลายเป็นผู้ที่มองโลกด้วยความเข้าใจ ไม่ตัดสินผู้อื่นง่ายๆ และพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์โลกให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ ผมขอเน้นย้ำว่า พรหมวิหารสี่คือขุมทรัพย์อันล้ำค่าที่พระพุทธองค์ทรงมอบไว้ให้แก่พวกเราทุกคน การน้อมนำหลักธรรมเหล่านี้มาปฏิบัติ ไม่เพียงแต่จะนำพาความสงบสุขมาสู่จิตใจของเราเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างสรรค์สังคมภายนอกให้เต็มเปี่ยมด้วยความรัก ความเมตตา และความเข้าใจซึ่งกันและกันอย่างยั่งยืน ขอให้ทุกท่านจงเป็นผู้ที่เจริญด้วยพรหมวิหารสี่ และขอความสุขความสงบจงมีแด่ทุกท่านตลอดไป ด้วยความเคารพในธรรม สวัสดีครับ ดีครับ